สวัสดีครับผม Materia วันนี้เรามาอยู่กับเกม Paladine เป็นเกมฟรีบน Steam เป็นคอนเซปต์เดียวกับ Overwatch นะครับแบบนี้ แบบนี้ต้องลองแล้ว ก็เหมาะสำหรับคนที่เครื่องไม่แรงพอที่จะเล่น Overwatch ให้ลื่นนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ ลองเล่นไปเกมหนึ่งแล้ว แตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่า เราสามารถซื้อพวกการ์ดพวกนี้เพื่อเพิ่มความสามารถให้ได้นะครับ โอเคมารีบไปลุยกันก่อน วันนี้เล่นเป็นตัวชื่อ Pip นะครับ เป็นตัว support สกิลก็จะเป็น โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอืมเข้าไปแล้วหนึ่งตัว เข้าไปแล้วหนึ่งตัวลอยหลังสิครับโอ้โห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 เดี๋ยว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 เจ้าตัวนี้แทงแน่เลยฮิวแป๊บฮิวแป๊บ เอาแทงเหรอ เราเป็น support นะครับ คลิกซ้ายจะเป็นยิงปกติ คลิกขวาจะเป็นระเบิดแฟลชหาเหยื่อแป๊บ อยู่ไหนอยู่ไหน ให้เรายึดป้อมตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งล่ะ ลงแล้วขึ้นไม่ได้ หาเหยื่อแป๊บ เราเป็น support นะครับ เราต้องเน้นงานฟรีงานฟรีนี่ไง flash flash ไปสิ ติด slow ไปสิ ติด heal แป๊บ heal แป๊บ สกิลหนึ่งสกิลกดปุ่ม Q นะครับ เป็นการ heal แล้วก็กดปุ่ม E จะเป็นสกิลที่ทำให้เราสับกลายเป็นไก่นะครับ อ่า last shot สิครับ double kill double kill ส่วนตัว F จะเป็นการเร่ง speed นะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว heal แป๊บ heal แป๊บ last shot เสียดาย last ไม่ทัน ก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับ เป็นการป้องกันฐาน เอามาแล้วมาแล้วแวบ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 นั่นไง นั่นไง ยิงเผื่อไว้ก่อน โอ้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 โหตัวนี้ตัวล้วง ล้วงใช่ไหมเอ้า last shot ไม่ทัน โอ้ย ต้นไม้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว วิ่ง วิ่งไว speed ขอ speed ก่อน อยู่หลังป้อม เอาแฟดไปกิน ตายไหมนั่น ได้ ได้ไหมไม่ได้ last shot เหรอ เสียใจฮิวตัวเอง เนียนแป๊บ ยิง ได้ไหมอ่ะได้ อย่างนี้สิแจม เรามางานสายหรอยนะครับ งานฟรีคืองานของเรา ใจเย็นๆเพื่อน โอ้ capture เรียบร้อยแล้ว เอาไป ถึงเวลาดันรถอ่ะเราแอบไปเนียนๆดีกว่าเนาะ ไหนไหนโอ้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 โหแอบมีกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง เรียบร้อยล่วง อ้าว อยู่ อยู่หลัง อยู่ข้างหลังเหรอ ได้ไหมได้ไหมอ่ะได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าได้รัดอยู่นะครับ เตรียมตัว เตรียมตัวกบไก่เขียด เดี๋ยวเจอฮิวแป๊บ เดี๋ยวเจอกลายเป็นกบไก่เขียด เอ้าทำไมไม่ติดล่ะโธ่เอ้ย กบไก่เขียดไปเมื่อกี้ไม่ติดนะครับโหลดใหม่เลยทีนี้ ยาวเลยทีนี้ อ้าว อ้าว ขอเล็งหัว headshot สิครับ รออะไร มา มา นี่ด้วย อือหือไม่ทัน ไม่ทันเพื่อน แต่ละคนนี่หิวกระหาย หิวกระหาย อ้าว อ้อม อ้อม เป็นยังไง โอ้ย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 หิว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 ใจเย็น speed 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 run speed run แป๊บ เอาไปกิน slow motion slow motion เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ยิงหัว sniper เหรอ sniper หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นปืนแวบแวบ last shot ด้วยเป็นยังไง งานนี้มันต้อง last shot หาเหยื่อแป๊บหมดเลยใช่ไหม ดันไปเรื่อยๆนะครับ มีเวลาจับอยู่ เนียน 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 เอาไปกิน เรียบร้อย last shot last shot ไหมไม่ทันเพื่อน รีบดันนะครับ รีบดันเหลือเวลาแค่นาทีเดียวเองอะทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเล็งหัวอ่าเตรียมเตรียมห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวเจอกบไก่เขียด ฮิวเพื่อนหน่อยไหมอ่ะฮิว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 เพื่อน ฮิวเพื่อนแล้วก็เข้าไป last shot เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมไม่ดีอ่ะ มีมุมตัวอื่นไหมนี่ไง มันต้องมีนะครับแหมมุมแบบนี้ มุมคนแบบว่าเน้นหลอย งานฟรี เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง ฮิว speed speed เอาไงดับออนนี่ป้อมเหรอเนี่ย ป้อมเหรอยิง reload หมดสิ ข้างหลัง reload แป๊บ reload โอ้ฮิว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 ไปแล้ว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 เหมือนเขาจะรู้ตัว ต้องดันให้เข้าภายใน ยี่สิบห้า วินะครับแหมไม่งั้นนี่อดเลยนะ speed speed ขอเข้าโอ้โหล้วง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 เจ้าตัวนี้มันล้วงตัวอะไรไม่รู้ฮิวให้เพื่อน ยิง อัดหลัง อัดหลัง ขออีกทีนึง เรียบร้อย ตายไหมเอาไม่ตายเหรอ เอาไม่ตายเฉยเออ skill อะไรนั่น skill อะไรนั่น มันคือ skill อะไร โอ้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 อัดหน้า อัดหน้าอีกก็เสร็จเราสิครับแม่ overtime overtime หกวิหกวิหรือเปล่า overtime หกแล้วทำไมไม่ขยับ ไม่ขยับไม่รู้แต่ว่าเข้าให้ได้ ต้องเข้าให้ได้ กลายเป็นไก่ กลายเป็นไก่ไป กลายเป็นไก่ไป อ้าว สีมองเท่งเลย ทันไหมเอ่ย ทันไหมทันไหมอ่ายัง overtime อยู่นะครับ แบบนี้ แบบนี้ต้องไป support โอ้ไม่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  overtime overtime จะหมดแล้ว อย่าเพิ่ง เรียบร้อย ดัน fail นะครับอ่าแต่ว่าได้มาหนึ่ง point เนาะเขาก็ได้ป้องกันหนึ่ง point เหมือนกันอ่าหนึ่งต่อหนึ่งอยู่ มาซื้อ item เพิ่มดีกว่านะครับ กด I เป็นการซื้อ item เราจะเอาอะไรดีอืมเอาอะไรดีวะลด damage ไหมเอโอเค เอาเป็นลด damage ดีกว่านะครับ เป็น area โอเค อันนี้แหละ แล้วก็อันที่สองเอาเป็นเคลื่อนที่เร็ว แล้วก็โจมตีแล้วดูดเลือดเหรออาจัดไปอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวรีบเลือกแป๊บอะ damage เอารีบไปรีบไป เดี๋ยวไม่ทัน อัปเกรดได้นะครับอ่ะรีบไปกันก่อนอ่า เพิ่งเล่นไปเกมเดียวนะครับ ก็อาจจะมั่วเล็กน้อยถึงปานกลาง หรืออาจจะมั่วเยอะเอ้ยเลยก็เป็นได้ใจเย็นๆใจเย็นๆยังไงล่ะ งานผิว เราจะต้องผิวกว่าเดิม เมื่อกี้นี่ผิวไม่พอ ฮิวยิง หลบยิง นะฮะ reload reload ยิง slow โดนไหมไม่โดนหืมได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cap cap แน่นอนแป๊บหนึ่งขอลอยหลัง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ reload ยิง reload หกร้อย damage ขึ้นขึ้น เรียบร้อยไหมล่ะ โอ้เขาเห็นแล้ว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 ยังไง slow ไปสิ slow ไป slow ไป เก็บคนเดียว เก็บคนเดียวไม่เผื่อใคร จัดไปสิครับแหมแบบนี้มาไหมมาไหมมาอีกแล้วมาอีกแล้วลอยหลังลอยหลังอ่าเอา slow ไปกิน เอา slow ยัด ยัดยาวๆโดนเพื่อน last shot โอ้โอ้โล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 เข้าหลังดีกว่า เข้าหลังสบายใจยิงเข้าไป ยิงเข้าไป มีใครจะร่วงไหมเดี๋ยวพี่ฮิวให้ เดี๋ยวพี่ฮิวให้ ส่วนใหญ่นี่ฮิวแต่ตัวเองนะเนี่ย slow โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวฮิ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 วใครอยากเจอ กลายเป็นกลายเป็นไก่ไป เอาทำไมไม่เป็นไก่ล่ะ มี buff ป้องกันเหรอ ได้ได้ได้อัดหลัง killing spree เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เรายัง capture ไม่ได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวยืนกับเพื่อนนะครับแหมอาจจะเร็วขึ้นอาจจะช่วยได้ น่าจะมาแล้วมั้ง ยิงดักไว้ก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงโดนตัวเองฮิวแป๊บ อ้าว เอา slow slow ไปกิน อ่ะลอยหลังนะครับ หน้าที่เราคือ support ที่ดี ยิง อ้าวล่วงล่วงสิครับ เอา slow ไปกิน อัดหน้ามันอัดหน้ามันอัดหน้ามันเจ็ดร้อยเจ็ดอย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เรียบร้อยไหม น่าจะเสร็จเพื่อนเราไปแล้วนะ อ่า ถ้าเราซื้อของตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ สงสัยต้องซื้อที่ฐานเนาะ ช่องสล็อตจะเต็มสี่ช่อง แต่ว่าเราอัปเกรดได้นะครับ เท่าที่ลองเล่นไปเกมนึงแล้ว อัปเกรดไปนิดหน่อยเนาะ อ่า งานฟรี งานฟรี ป้อมป้อม อ่า เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น มีใครเจ็บไหมไอฮิว ฮิวทั้งกลุ่ม ฮิวทั้งแก๊ง โยน โยน โยนเข้าไป last shot ไม่ทัน อ้าว เห็น เห็นสิครับ เห็นสิครับ เราไปหลอยดีกว่าเนาะ เราอยู่ตรงนี้มันทำอะไรไม่สะดวกอะ่ะ เป็น support ตัวน้อยๆที่แสนจะน่ารัก อ้อมเลย อ้อมหลัง อ้อมหลัง มา นี่แหละ นี่แหละ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ อ่า เรียบร้อยไหม โอ้ยโอ้ยเห็น เห็น มีคนเห็น มีคนสัมผัสได้ แต่ว่าเสร็จเราไปหนึ่งศพแล้ว กว่าจะรู้ก็ไม่ทันแล้วนะจ๊ะอันนี้ sniper นี่ sniper เรียบร้อย ฆ่าไปห้าตัว โอ้โอ้โอ้อย่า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 อ้าวอ้าวไม่ไล่ต่ออย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ปล่อยให้ support ได้ลอยนวลอ้าวเขาไปไหนของเขาเนี่ย หนีเฉย อ้าวตัวนี้ตัวนี้ ได้ได้ได้อ่ายิงอัดพื้น อัดพื้น เดี๋ยวเขายังไม่รู้ ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว ยังเนียนอยู่ ยังเนียนอยู่ฮิวตัวเองแป๊บเผื่อไว้ฮิวเผื่อไว้ก่อน ยังไม่รู้ตัวนะครับ แบบนี้เสร็จเราแน่นอน เสร็จเราแน่นอนแหมลาดไม่ได้สักตัว เสียใจเลยแบบนี้ มาดันกันต่อดันกันต่อ เดี๋ยวเจอกบ เดี๋ยวใครซ่าเจอกบแน่นอน รอบนี้เหลือเวลาแค่สามสิบวินะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อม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 เหมือนเดิม เราเป็นสายอ้อม เราไม่ได้เป็นสายแท้งนะครับแต่ไปยืนกับเพื่อนนี่อาจจะ กลายเป็นกบไปซะ เอ้ยไม่ใช่สิ กลายเป็นไก่ กลายเป็นลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ โอ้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 ตาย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 หนีก่อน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  โดนเห็นนะครับ โดนเห็น อ่า หมดไหมล่ะ หมดไหมล่ะ สกิล barrier อะไรเนี่ย barrier อะไร โอ้โห ยิงไม่เข้าจริง barrier แข็งจริง อ่ะยิงจากฝั่งนี้ก็ได้ หลอยไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ได้อยู่ โอ้โห fail อีกแล้ว หนึ่งต่อหนึ่งแม่ เข้มข้นซะเหลือเกิน คราวนี้มาดูการอัปเกรดนะครับ เราจะอัพเป็นเอา speed ดีกว่าเนาะ เราเน้น speed ไปหกร้อย โอ้โห เหลือสองร้อย เหลือสองร้อยที่ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เอาไว้แค่นี้ก็พอ เหลือยี่สิบวิ อ่า เป็น skill ที่ ดีนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่นี่ผิวบอกเลย เรานี่สายผิวสายเนียน เน้นนุ่มชุ่มชื่นอยู่แล้ว นะ เตรียมตัว เตรียมตัวขี่ม้า จะเป็นการขี่ม้า auto นะครับ ไม่ต้องกดอะไรเลย มันจะขี่ม้านี่ไง แล้วก็ไป speed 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 ทางไหนทางไหน ขวาไหมขวา อืม ลองไปซ้ายบ้างดีกว่า อ่า เหมือนกันไหมเนี่ย น่าจะเหมือนกันนะ เตรียมตัว ยิงฟรี งานฟรี อัดระเบิดเข้าไป ฟรี slow โอ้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 รอบนี้ รอบนี้มีคนสังเกตเห็นเรานะครับ แต่ว่าไม่ทัน เสร็จเราไม่ทัน หลอย หลอยอยู่ข้างหลัง โอ้ยิง ยิงโดน เดี๋ยวเดี๋ยวยิงโดนกำแพงไม่ได้นะครับ กระสุนเรามันเป็นกระสุนระเบิดเนาะ อ้าว last shot เห็นเห็น ชื่อนี่ขึ้นเลย ชื่อนี่ขึ้นเลยฮิว เตรียมฮิว นี่มันสาย support จริงปะเนี่ยฮิวแต่ตัวเอง อ่ะฮิวเพื่อนหน่อย อ้าว อ้าว โอ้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 ตัวหลอย ตัวหลอย ยายา ตัวหลอย ตัวหลอย ตัวหลอยเหรอหนึ่งหนึ่งได้ หนึ่งหนึ่งได้ หนึ่งหนึ่งได้ คิวเจ็ดตัวต่อเนื่องแม่ ให้มันรู้กันไป บางอาจมาซ่า บางอาจมาซ่ากับพี่ เดี๋ยวหลอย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  โอ้มาหลอย โอ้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 โดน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  speed speed หนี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 แบบนี้ไม่ work เจอตัวล้วงแบบนี้นะครับ เราหนีดีกว่า อ่า เป็นไง capture ด้วยความรวดเร็วทันใจ ขอให้พี่ได้หลอยเถอะ ขอให้พี่ได้หลอย พี่เป็น support หลอย เอาไป โอ้โห reload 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 กลายเป็นไก่ เอ้ามันไม่ เอ้า โอ้โห กลายเป็นไก่ทำไมไม่เป็น สงสัยมี buff ป้องกันนะครับ แบบนี้ อุตส่าห์ kill ต่อเนื่องติดกันเจ็ดตัว ปวดใจเลยแบบนี้ มันยังไม่จบ อย่างนี้มันไม่จบ มันจะต้องบวก ไหนๆมานี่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  อ่า ถึงเวลาไปหลอยเหมือนเดิม หามุมหามุม ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม อ้าว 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 เอายิงฟรี ยิงฟรียาวๆ ยาวๆ ยาวๆ ได้อยู่นะครับแหม ใครยิงเราเนี่ยฮะ เห็นเหรอ เห็นเราเหรอ โอ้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 คนนี้ คนนี้ไม่เห็น โอ้เอาตัวหลอยก่อน ตัวหลอย ตัวหลอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว โอ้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 เสียเปรียบ เสียเปรียบ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเสียเปรียบ ไม่เอาเสียเปรียบ หนีก่อน เลือดจะหมด ฮิวก่อน โอเค เต็มอีกรอบนึง เจอดันสวนนะครับ แบบนี้ดันไม่เข้าแน่เลยอ่ะ อีกฝั่งนึงนี่ก็ โอ้หลอยหลอยหลัง มีคนหลอยหลัง โอ้โห ไม่ได้ดูกันเลยเหรอเพื่อน ดูกันหน่อยสิเพื่อน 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 ได้ ได้ เดี๋ยวเจอ speed speed ปะล่ะ speed โอ้มันเมื่อกี้มัน immortal เหรอ โอ้โห แต่ก็เสร็จเราอยู่ดีนะครับแม่เกือบไปละฮิวแป๊บ อ้าว อยู่กันเยอะๆพี่ขอเถอะ พี่ขอ slow หน่อย อัดเข้าไป อัดเข้าไป เออเอออย่า อย่า อย่ามาช็อตกัน อย่ามาช็อตกันกับพี่ อือหืออ้าว งานฟรี งานฟรีหกร้อย หกร้อย งานฟรี ขออีกที last shot ไม่ทันอีกแล้ว ยิงหน้า ยิงหน้า ยิงเข้าไป last shot เรียบร้อย ชื่อขึ้นแบบนี้ ดูดีมีออร่า ฮิวแป๊บ อ่ายาวๆ ร้อยหลังเลยครับ ร้อยหลัง เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ตรงนี้ไหมโอ้โห ตรงนี้นี่ไม่มีใครเห็นเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เขาไปบวกกันตรงกลางนะครับแหมจริงๆ เล่นขนาดนี้นี่ เราน่าจะเป็นสายหลอยมากกว่าสาย support นะเนี่ย อ้าว เจ้าตัวนี้มีโล่ โอ้โอ้เข้า เข้า โอ้โห โล่อะไรเนี่ย โล่อะไรทำไมยิงเข้า ไหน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  เอาเนียน งานเนียน นี่ไง ยิงให้รู้กันไปเลยว่าพี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่ไอ้น้อง หายหมดเลย โอ้โห เหลือสิบเอ็ดวิ สงสัยจะดันไม่ทันนะครับแบบนี้ หมดเวลาแล้วเหรอ ใจเย็นๆเออขอเสกไก่หน่อยได้ไหมเสกไก่ เสกไก่ นี่ไง นี่ไง กบไก่เขียด overtime ปะล่ะ overtime ไหมน่ะ overtime ไหมฮิวฮิวให้เพื่อนฮิวให้เพื่อนรอบนี้ for team for team อ่าเอา slow ไปกิน for team ดัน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 ให้ไวให้ไวรอบนี้ รอบนี้ขอ รอบนี้พี่ขอ ดันสิครับ ใครมาป่วน ใครมาป่วนดัน ยิงมาเข้าไป ยิงมาเข้าไป หน้าตานี่อย่างกับ Reaper ได้ ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว อัดเข้าไปฮิว ยัด overtime ยังอยู่นะครับแหมได้ โอ้โอ้ใคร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 โจมตีเรา ใครโจมตีเรา ไม่ได้ ไม่ได้ เราตายไม่ได้ ตายไปนี่จบเลยนะ เดี๋ยวไปฮิวเพื่อนก่อนนะครับ เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ฮิวทั้งหมู่คณะ ฮิวกันเป็นหมู่คณะ มันต้องเข้าแล้ว มันต้องเข้าแล้วคำว่า victory มันต้องแบบนี้ for team สุดๆ เป็นไง จบเลยไหม จบไหม เรียบร้อยนะครับ ชนะแบบฟินๆแจ่มเลย โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe มีอะไรอยากให้ทำก็คอมเมนต์ไปที่ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ